ค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับหวยนานาของเรา หวยนานาของเรานะคะ วันนี้ 2 ตัวตรง 2 ตัวโต๊ดบนล่างนะคะ รอบที่ 21 เนาะ มีการคิดง่ายๆนะคะ วิธีการไม่ยากเลย ใครที่ไม่ทันก็อย่าลืมดูย้อนหลังนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นานาด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สูตรนี้ไม่ยากค่ะ มาดูกันเลยเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้ก็ดึกแล้วเนาะ กว่าจะทำคลิปเสร็จนะคะ ก็พอสมควร พรุ่งนี้เช้าก็ลุยงานกันต่อนะคะ สูตรนี้ก็จะมีอยู่ว่า 3 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ 4 1 4 2 1 นะคะ 4 1 4 2 1 วิธีการคิดของเราก็จะมีอยู่ว่า ใช้ 3 ตัวบนนี้บวกกัน 4 บวก 1 บวก 4 นะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ ก็ไปอย่างนี้กันเลยก็ได้นะคะ ก็บวกไปเลยเนาะ 4 บวก 1 บวก 4 ก็จะเท่ากับ 4 บวก 1 เท่ากับ 5 5 บวก 4 เท่ากับ 9 นะคะ เราก็เขียน 9 ไว้ แล้วก็ 2 1 2 1 แล้วก็เอา 2 ค่าคงที่นะคะมาคูณทั้งหลักหน่วยทั้งหลัก 10 นะคะ ก็จะได้เป็น2คูณ2ได้ 4 นะคะ แล้วก็1คูณ2ได้ 2 ก็จะได้เป็น 4 กับ 2 นะคะ 4 กับ 2 บวกกันได้เท่ากับ 6 นะคะ ก็จะเอา 9 นี้มาบวกกับ 6 นะคะ แล้วก็บวกลบ 5 แต้มนะคะ บวกลบ 5 แต้ม ก็คือว่าเรายึด 96 ตั้ง 96 ไว้นะ ลบ 5 แต้มก็ลบไป 5 แต้ม ทีละแต้ม 1 แต้ม 2 แต้ม 3 แต้ม 4 แต้ม 5 แต้มนะคะ ทางซ้ายมือเป็นลบ ทางขวามือจะเป็นบวกนะ เป็น 97 98 99 00 แล้วก็ 01 นะคะ เราก็มาดูซิว่าตั้งแต่ 91 ถึง 01 เนี่ย เข้าไปกี่หางนะคะ อันนี้ 10 รอบ นานาก็เขียนไว้ให้แล้วเนาะ 10 รอบก็จะเข้าอยู่ 1 2 3 4 5 6 6 หางนะคะกำไรน้อยๆนะคะกำไรน้อย ทีละนิดทีละหน่อยค่าขนมขนมนะคะ ไม่ต้องเน้นกำไรเยอะเนาะ วันละ 200-300 ค่าขนมค่าคลายเครียดอยู่บ้านนะคะ โควิดช่วงกักตัวเนาะ <laughs> เอาไว้หมดช่วงเวลากักตัวแล้วเราค่อยหากำไรเยอะๆเน้นๆเนาะ อันนั้นรายจ่ายก็คงจะเยอะนะคะ เพราะว่าออกไปไหนมาไหนได้เนาะ ช่วงนี้กักตัวไปไหนมาไหนไม่ได้ ก็เล่นทีละบาท2บาทนะคะ อย่าเล่นเยอะนะคะ โอเคค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้ดึกแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆ หลับฝันดี มีสุข ปูนปูน สวัสดีค่ะ